สวัสดีค่ะ คลิปนี้แม่น้องจะมาแชร์ไอเดียการทำทาร์ตไข่ให้เป็นรูปหัวใจนะคะ เนื่องจากมีสมาชิกในกลุ่มทาร์ตไข่สอนฟรีของแม่น้องเอง ชื่อกลุ่มทาร์ตไข่ by คุณหมิงอะค่ะ ก็สามารถ search ชื่อแล้วเข้าไปดูวิธีทำดูการส่งการบ้านของเพื่อนๆได้ค่ะ จะได้ความรู้เยอะนะคะ เขามาลงไว้ว่าเขาทำทาร์ตไข่รูปหัวใจมันน่ารักมาก แม่น้องก็เลยอยากจะแชร์ไอเดียวิธีทำเพื่อที่ว่าวาเลนไทน์นี้ใครรับออเดอร์ก็จะได้ไปทำขายกันขายดีๆนะคะ ทีนี้ พิมพ์กดคุกกี้อะค่ะ เราใช้เป็นรูปหัวใจใช่ไหมคะ มันจะมีขนาด ประมาณ เนี่ยค่ะ กว้าง ประมาณ 5.8 เซน สูง ประมาณ 6.1 เซน ประมาณนี้ค่ะ 6.1 เซน อันนี้คือใช้ได้ แต่ถ้าพวกนักเรียนแม่น้องทำพายสับปะรดนะคะ จะมีอันนี้กันซะส่วนใหญ่ มันเล็กมันใช้ไม่ได้นะคะ แม่น้องลองแล้วมันยัดไม่เข้า มันจะกว้างประมาณ 5 เซน สูง 5 เซนเนี่ยค่ะ ถ้าใครจะไปซื้อ สูงก็เกือบ5 เซน ถ้าใครจะไปซื้อนะคะ ต้องวัดขนาดไปดีๆ เพราะว่ามันจะใช้ไม่ได้ ถ้ามันเล็กเกินไปอะค่ะ วิธีทำเราก็เริ่มจากเอาแป้งทาร์ตมาวางให้คลายเย็นสักแป๊บหนึ่งประมาณ 5 นาทีอะค่ะ เสร็จแล้วแม่น้องจะใช้ เดี๋ยวขอขยับหน่อยนะคะ แม่น้องจะใช้ตรงแหลมๆมันเนี่ยค่ะ กดช่วยนำทางก่อน ถ้าเกิดว่ามันเย็นคลายตัวพอดีแล้วอะค่ะ เรากดลงไปเนี้ยมันจะไม่แตก แต่ถ้าเรา เอามาแล้วมันแข็งๆแล้วเรากดเลยค่ะ ตรงเนี้ยแป้งมันจะแตก ก็ต้องดูด้วย พอกดตรงนี้ลงไปแล้วอ่ะ กดให้มันเป็น เหลี่ยมของรูปหัวใจนะคะ เสร็จแล้วเราก็ยัดลงไปในพิมพ์ ตรงเหลี่ยมมันก็จะลงไป แล้วก็ค่อยๆกด ค่อยๆกดขอบลงไปนะคะ ขอบถ้วยข้างล่างอะค่ะ มันก็จะเข้าแนบกับพิมพ์ ตรงนี้ก็ดันดัดรูปมันหน่อย ให้มันเป็นหัวใจนะคะ แค่นี้เองค่ะ สมาชิกในกลุ่มชื่อพี่มินมันตานะคะ เขาเอามาลงไว้เมื่อวานนี้แม่น้องเลยเดี๋ยวลองทำให้ทุกคนดูกัน เชื่อว่าหลายคนจะสงสัยว่า เอ๊ะ มันทำยังไง เนี่ยค่ะ ก็ได้แล้ววิธี ทำทาร์ตไข่ให้เป็นรูปหัวใจนะคะ ง่ายๆเลย ส่วนสูตรน้ำทาร์ตไข่นะคะ แม่น้องจะ ลงไว้ตรงคำอธิบายใต้คลิป เพื่อนๆสามารถกดตรงสามเหลี่ยมมุมขวาใต้คลิปอะค่ะ ที่มันมีสามเหลี่ยมทิ่มลงแบบเนี้ย กดลงมาเลย แล้วมันจะมีคำอธิบาย มีสูตร มีอะไร ถ้าเจ้าของคลิปเขาอยากเพิ่มเติมอะไร เขาจะไปลงไว้ตรงนั้นนะคะ ใครที่ชอบหาสูตรไม่เจอ คือเขาลงไว้ตรงใต้คลิปนี้นะคะ
คนที่ทำขายจะได้
นี่ขายเยอะๆก็มันจะเพิ่มงานนะคะ ลองคำนวณดีๆว่า อาจจะใส่อะไรพิเศษลงไป เช่น ช็อกโกแลตรูปหัวใจ หรือว่าหยอดแยม แล้วก็หยอดเป็นวงกลมค่ะ แล้วก็กรีดมันก็จะเป็นรูปหัวใจอย่างเงี้ย มันก็จะช่วยเพิ่มสีสันเพิ่มมูลค่าได้ โอ้ แป้งแตก เธอแตกได้ยังไง เนี่ย เวลาเราทำขายนะคะ เราก็ต้องดูว่าอย่างเงี้ย มันก็กลายเป็นต้นทุนที่เพิ่มขึ้น เพราะว่าของเสียไปชิ้นหนึ่ง บางทีลูกค้าไม่เข้าใจว่าทำไมเราขายแพง เสร็จแล้ว นี่เลยค่ะ ทาดา รูปหัวใจของเรา อันนี้ชำรุด ใช้ไม่ได้ มีแค่อันนี้เราก็สามารถทำทาร์ตไข่รูปหัวใจได้แล้วนะคะ พิมพ์กดคุกกี้รูปหัวใจค่ะ เราก็เรียงใส่ถาดได้เลย หาถาดมาเรียงใส่ไว้ อันนี้แม่น้องจะหารนะคะ ทำสูตรไข่แค่3ฟอง เพื่อเป็นไอเดียให้ทุกคนแค่นั้นเอง วางห่างๆกันหน่อย เวลาเข้าเตาอบอะค่ะ มันจะได้ กระจายความร้อนกัน หยอดน้ำทาร์ตได้เลยค่ะ น้ำทาร์ตสูตรนี้หลายคนนำไปทำขายแล้วขายดีมาก ดีใจด้วยกับทุกคนนะคะ วิธีการอบ แล้วก็สูตรน้ำทาร์ตดูใต้คำอธิบายด้านล่างได้เลยนะคะ เผื่อใครหาไม่เจอจะได้ไม่ต้อง inbox มาถามกัน เย่ เสร็จแล้วค่ะ ตอนนี้เราก็จะได้ ทาร์ตไข่รูปหัวใจ เสร็จแล้วนะคะ ทาร์ตไข่รูปหัวใจของเราค่ะ นี่ ร้อนๆเลย เดี๋ยวเราพักไว้ให้เย็นนะ เดี๋ยวเราค่อยมาแพ็คกันนะคะ เพราะว่าถ้าเราแพ็คตอนที่มันยังร้อนอ่ะ มันจะทำให้ทาร์ตไข่กรอบๆของเรานิ่มได้ค่ะ สวยงาม ใส่ถุงมือ นี่ค่ะ ก็จะเป็นรูปหัวใจ น่ารักน่ารัก ตามนี้เลย ว้าว ทาร์ตไข่ของเราเย็นตัวลงแล้วนะคะ เราก็สามารถแพ็คได้เลย ถ้าเราแพ็คตอนที่มันร้อนอยู่มันจะเกิดไอน้ำทำให้มันไม่กรอบ เดี๋ยวเรามาดูก้นทาร์ตไข่กันก่อนนะคะ แม่น้องอบเตาเตก้าอีกแล้ว วันนี้ใช้ได้ วันที่ไลฟ์สดใช้ไม่ได้เลย เราไม่เคยอบ นี่ใช้ไฟแรงสุดของเตาเลย ไฟได้แค่220อะค่ะ อันนี้อบไป23นาที ถึงจะใช้ได้ ทีนี้ เราจะใส่กล่องไปให้บรรดาแฟนคลับของเรา หรือเป้าหมายของเรานะคะ แม่น้องอยากให้เจาะกล่อง เพราะว่าทาร์ตไข่อะ มันต้องการ ระบายอากาศออก ถ้าเราใส่กล่องทึบนะคะ มันจะทำให้เกิดไอน้ำแล้วก็ทาร์ตนิ่มไว ทีนี้เราก็เลยจะใช้อันนี้ค่ะ เป็นแบบ แม่น้องเรียกตุ๊ตู่ เนี่ยเราก็จะ เจาะไปเลยค่ะ ตามแต่เราสะดวกนะคะว่าเราอยากจะเจาะยังไง อันนี้แม่น้องทำให้ดูเป็นไอเดีย อาจจะเสียเวลาหน่อย คนทำขายก็ซื้อกล่องทาร์ตไข่ มันจะเจาะมาให้แล้วอะค่ะ จะได้ไม่เสียเวลา แต่ถ้าใครแบบ ไม่ได้ทำขายเป็นอาชีพ หรือทำขายเป็นครั้งคราวก็ ใช้วิธีนี้ได้ค่ะ แล้วเราพับกล่องนะคะ เราก็จะ พับให้ครบทุกรอยก่อน แล้วเราก็เกี่ยวตามที่เขาให้มา แบบนี้ เลย แล้วก็นำทาร์ตไข่ลงไปวาง สวยงาม นี่ แค่นี้เอง ปิดกล่องได้ เราก็ทำให้มันเข้าร่องเข้ารอย ได้แหละ ตรงนี้ก็เกี่ยวอีกหน่อย กล่องไทยอะลิ้นมันสั้น อ่ะ นี่ได้แล้ว เราจะติดสติกเกอร์ร้านก็ได้ อ่ะ เราแอบเนียนติดไปสักหน่อย นี่ เสร็จแล้วค่ะ เราก็มอบทาร์ตไข่รูปหัวใจให้คนพิเศษได้เลย ใครจะติดตรงนี้เพื่อที่จะช่วยให้มัน ล็อกก็ได้นะคะ อีกชั้นหนึ่งแบบนี้ค่ะ ใครจะติดโชว์ข้างหน้าก็ได้ อันนี้ก็จะช่วยล็อกอีกชั้นหนึ่ง เป็นโลโก้ร้านเราค่ะ ได้หมดเลย สองกล้อง เท่านี้เองค่ะ ช่วยเพิ่มมูลค่าได้ ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ต่างๆ นานาให้ช่อง Kitchen Kunming ด้วยนะคะ ถ้ามีข้อผิดพลาดประการใดก็สามารถทักท้วงมาได้หรือติชมคอมเมนต์ได้หมดเลยค่ะ ขอบคุณที่รับชมนะคะ สวัสดีค่ะ